ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Sakurazon ในนาเกลือเดอะซีรี่ส์นะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็ เพิ่งไปสอยบัดดี้ไฟท์มานะคะ และซึ่งจะเป็นกล่องชุดเริ่มต้นหนึ่งนะคะ เป็นของ Danger World ของคาคีมังกรสายสัมพันธ์นะ ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดว่าจะซื้อหรอก แต่ไหนๆแล้วก็มีกาก้า มี คอร์ส ก็ซื้อมาให้ครบเลยแล้วกันเนาะ ก็เลยแบบเผลอตัวซื้อมา4กล่อง แล้วก็ชุดเริ่มต้นอีกหนึ่งนะ ก็เลยแบบ จะมาสุ่มนาเกลือเดอะซีรีส์ให้ดูนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวรอพี่เก๋ก่อนแป๊บนึง และแล้วเราก็แกะกล่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการ์ดสุ่มด้านหลังของเรานะคะ ก็เราอยากจะบอกว่าดูกล่องนี้ ที่แกะกันแล้ว คือ อยากจะบอกว่า แค่ด้านหลังกูก็ไม่ได้ลอสเบอร์แล้วอ่ะ คือตอนนี้พี่บอกเลยว่าพี่อ่ะ แกะกล่องBT01-2 อ่ะ พี่แกะมาประมาณ10กว่ากล่องแล้วเลย <laughs> พี่ยังไม่เจอลอสเลย และพี่ก็ยังไม่ได้เจออากิโตะด้วย เพราะพี่เคยพูดเอาไว้ก่อนที่จะแกะกล่องอ่ะ พี่เคยพูดว่า เฮ้ย กูไม่อยากเล่นอากิโตะ มึงไม่ต้องมาก็ได้นะอากิโตะ มันแม่งไม่เคยมาเลยเว้ย ตั้งแต่พูดคำนั้นออกไปเว้ย เหมือนสมพรปากอ่ะ มาเดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่าว่า4ใบนี้เราจะ ได้อะไรกัน จริงๆคืออยากได้กาก้าเว้ย กาก้าแบบชิน อยากได้ครบ4ใบอ่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้กาก้าครบหรือเปล่านะ มา โอ้ ใบแรกก็ชินเลยค่ะ อารมณ์แบบเฮ้ย ใบแรกก็ชินเลย มาดูไปที่2กันค่ะ ครอสกรอบทองนะ ก็ดี เอาไปขายได้ ถือว่าเป็นเกลือ เพราะว่าพี่มีครบประมาณ พี่มีครบแล้วนะ มาไปที่3เป็นกาก้า ฟอยค่ะ เป็นฟอยทองกรอบทองเหมือนครอสนั่นแหละ ซึ่งก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ถือว่ามีเกลือนะ มา อันที่4เป็นกาก้าค่ะ กาก้าแบบฟอยธรรมดา เพิ่งขายไปอันที่แล้ว เพิ่งขายไป50 บาทอันที่แล้ว โอเค ถือว่า เป็นฟอยสุ่มที่ ไม่เกลือนะ มีแต่กาก้า คือมันแปลกใจอย่างหนึ่งเว้ย ตอนพี่หยิบกล่องกาก้ารอบที่แล้วอ่ะ คือพี่ได้แต่คอร์สเว้ย คอร์ส4ใบฟอยทอง รอบนี้ พี่ซื้อกล่องนี้มา กล่องของครอส เสือดันได้ กาก้า3ใบ มันแบบ what the hell มันจะสลับกันไม่ได้นะเว้ย โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย